นี่เลย3 ยก
กดเลยกดเลยกดเลย
เร่งเอาเลยนะลูก3 ยกอีก
สรุปว่าทุกเรียกทั้งคู่นะครับเข้าไปรับฟังกติกา ก็ เริ่มแล้วนะครับยกที่หนึ่งระหว่างโพงามเล็กสอนประภา ฝ่ายแดง เพชรน้ำวาวสิทธิ์เจเล็กฝ่ายน้ำเงิน
กดเลยกดเลยกดเลย ร้อยนะร้อยครับ เรียบร้อยครับครับพี่ ต่อยละสามดิลูกต่อยละสามดิ ต่อยหนึ่งสองละสามเลย หนึ่งสองละสามดิ สาม ขาดิขาดิ ขาดิ
อาวุธหนักทั้งคู่นะครับคู่นี้ ชกกันที่3 ยก โพงามเล็กสอนประภา นะครับฝ่ายแดง นะครับ กรรมการนับ8นะครับ เพชรน้ำวาวรัวรัวใหญ่เลยครับตรงนี้ โพงามเล็กยังไม่หมด
สองสองกัน สองสองใส่ใส่กันเลยลูกใส่
กรรมการนับ 3 4 นะครับผมครับ นะครับ โอ้โห
สู้ไหม ผมจะปล่อยสู้ไหม พอแล้วนะ นี่เอาประคองเลย ไม่มีแรงเลย ไหว ไหว นั่งก่อน นั่งก่อน
กรรมการผู้ชี้ขาดนะครับ ท่านอาจารย์ยงยุทธ อภัยโส
ไม่ แพ้ชนะเกมกีฬา ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร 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 แพ้ชนะเกมกีฬา
ชูมือให้กับเพชรน้ำพอง ศิษย์เจ๊เล็กครับ ชนะน็อกไปในยกที่ 1
ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร เกมกีฬาลูก
ขอเรียนเชิญนางสาวอนุรักษ์ สุยกระเรืองนะครับ นักพัฒนาการกีฬาชำนาญการนะครับ ขอเรียนเชิญครับ นางสาวอนุรักษ์ สุยกระเดื่องนะครับ